สวัสดีครับ คลิปนี้พบเชนอีกแล้วครับ มีนัดส่งมอบเลยในตัว 4 ประตู S นะครับ คันนี้ก็จัดเต็มเลยนะ ลูกค้าเป็นต้องบอกลูกค้าเป็นผู้หญิงด้วยนะฮะ ตัวนี้สายซิ่งเลยจัดเชนมาให้เป็นชุดฝาโปรงท้ายฝาโปรงหน้าคาร์บอนนะก็เป็นงาน Monza อันนี้เราติดจากโชว์รูมเลยนะครับ ตัวนี้ก็หล่อๆแบบนี้ก็สนใจสอบถามเชนมาได้นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับอ้าวแล้วก็ตัวแม็กเนี่ยเป็นตัวของแม็กเวลนะครับ จะรัดด้วยของยางแดกคิงแดกคิงก็เป็นยางของพี่หนุ่มเม้งเขานำเข้ามาเนาะตัวนี้นะฮะ หล่อๆแบบนี้ก็สนใจติดต่อถามเชนมาได้นะฮะจัดทรงแบบนี้เลยฟิล์มก็เป็นฟิล์มเขียวไฮคู R10 นะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นคาร์บอนนะฮะเดี๋ยว มาทำความรู้จักกับลูกค้าดีกว่าว่าชื่ออะไรมาจากที่ไหนครับ การดูแลบริการเชนเป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้พี่ขอยืนตรงนี้นิดนึงนะฮะขออนุญาตสอบถามพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุนิษาค่ะ
ออกรถกับเชนเป็นไงบ้างพี่ง่ายไหม
ค่ะ
โดนปรับดาวเงื่อนไขนิดนึงเนาะไฟแนนซ์โดนปรับขึ้นนิดนึง
ง่ายค่ะ มีนิดหนึ่ง
ก็มีตะขุกตะขาบบ้างนะฮะอันนี้แต่งเป็นอย่างเงี้ยพี่ถูกใจไหมพี่
ค่ะ ชอบค่ะ
อันนี้เลือกแต่งเองเลยเนาะ
อะฮะ
ใช้คนเดียวด้วย
ค่ะ
เป็นผู้หญิงสายซิ่งเนาะนะครับ ก็มาจากที่ไหนครับพี่ จังหวัด
สระบุรีค่ะ
สระบุรีนะฮะก็ไม่ไกลมากเนาะพี่เนาะ
ไม่ไกลค่ะ
<laughs> ก็ท้ายนี้ฝากถึงพี่ๆทางเพื่อนๆทางบ้านหน่อยพี่ที่จะออกรถกับเชนนะฮะเชนดูแลบริการเป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะ ดูแลดี ใส่ใจค่ะ ดูแลดีค่ะ
โทรติดต่อยากไหมพี่
ไม่ๆๆไม่ค่ะ
ไม่ยากเนาะติดต่อก็ติดต่อได้ตลอดนะฮะ
ค่ะ
ก็อีกหนึ่งเสียงยืนยันนะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจเชนอีซูซุออกง่ายอยุธยาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เชนด้วยครับ หรือสอบถามโปรโมชั่นก็โทรได้เบอร์ตามด้านล่างคลิปนี้เลยครับ อยากได้จัดทรงแบบนี้นะฮะตัวรถแบบนี้นะครับ จบมาจากโชว์รูมก็โทรหาเชนได้นะครับ ที่เบอร์ด้านล่างคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพใส่แมสป้องกันกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เชนขออนุญาตส่งมอบรถพี่สุนิสาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ